ใครที่ชอบใส่หูฟังดูหนังนานๆ ยาวๆเนี่ยตัวเนี้ยห้ามพลาดเลยครับ
あ？なんで？そいつだ！そいつがリサちゃんだ！は？
1More SonoFlow มาดูเหตุผลกัน ข้อแรกเลยนะ ไม่ค่อยเกี่ยวแต่ว่าชอบเขาให้เคสมาในกล่องด้วยครับ ใช้ใส่เฉพาะของรุ่นนี้เลย งานคือแบบสวยมากอะเวลาเราดูหนังเสร็จใช่ไหมก็ไม่ต้องวางเกะกะครับ เก็บใส่กระเป๋า วางไว้สวยๆได้เลย มาเข้าเรื่องกัน 2 ตัวนี้มาพร้อมกับโหมด ANC ครับ ตัดเสียงหูดับอาจจะไม่ได้ตัดโหดเท่า Airpods Max นะ แต่ใครนั่งดูหนังที่บ้านหรือร้านกาแฟที่มันเสียงไม่ดังมากเนี่ย ตัวนี้ตัดเสียงเงียบกริบแล้วครับ 3 ใส่นุ่มสบายแล้วก็น้ำหนักเบาด้วย คือเบามาก ลองใส่เล่นเกมดูประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะคือแบบแทบไม่หนักคออะไรเลยนะ แล้วก็ตรงแพดไม่เจ็บหูด้วยครับ 4 แบตอยู่ได้ 70 ชั่วโมงครับ ส่วนใครลืมชาร์จ ชาร์จแค่ 5 นาทีใช้ต่อได้ 5 ชั่วโมงป๊าดแล้วข้อ 5 ข้อสุดท้ายครับก็คืออะไรวะ ลืม ตัวนี้ได้เสียงระดับ High Res มีระบบ LDAC ด้วย เอาไปฟังเพลงก็ได้เสียงชัดไม่ขุ่นแน่นอน สิ่งที่ต้องพิจารณานะ รุ่นนี้ไม่มี game mode ครับ ตัวมันแต่ delay น้อยนะ แต่ถ้าไปเล่นเกมยิงปืนจริงจังอาจจะรู้สึก delay นิดหนึ่ง อีกข้อหนึ่งคือโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ย มันไม่ได้มีลูกเล่นเยอะเหมือนตัว Space One ของ Soundcore นะ มันจะมีแค่เปิดกับไม่เปิดเลยครับ สรุปรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคนที่เน้นดูหนังเป็นหลัก และเอาไปฟังเพลงระดับ High Res ด้วย ใส่นานๆไม่ปวดหูมีตัดเสียงรบกวน ใครงบไม่เกิน 3,000 คุ้มเลยครับตัวนี้ 1More SonoFlow นะ